สวัสดีพวกนายและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฉันควงปืนพกกระบอกน้อยของฉันวิ่งโร่เข้ามายังบ้านพักริมชายหาด ซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ในโหมดผู้แฝงตัว และฉันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวอยู่บนบ้านหลังนั้น <laughs> คราวนี้นะฉันจะโชว์ทักษะการใช้ปืนสั้น ชนิดที่เรียกได้ว่าจอห์นวิกยังจะต้องขอเป็นศิษย์กับฉันเลยทีเดียว <laughs> ฉันพร้อมแล้ว และนี่ฉันก็จะกำลังที่จะบุกเข้าไปจัดการกับกลุ่มคนที่กำลังเมามันกับการฟาร์มเห็นไหมมีคนอยู่ตรงนั้น เอาละ ด้วยทักษะรอบเร้นที่ฉันฝึกปรือมาอย่างดี ฉันก็จะวิ่งเข้าไปซื่อๆอย่างนี้แหละ นี่แน่ยังไงแกเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไงเออคราวนี้ถือเป็นการสั่งสอนแล้วกัน <laughs>